สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าสวรรค์คงคารามอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับมาร่วมพิธีเบิกเนตรพระพุทธโคดมอุดมนาคามหาเมตตาวังแคนคีรีครับซึ่งพิธีนี้จะมีความสำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะครับวันนี้เราจะพาไปชมกันครับกับเมืองไทยดีๆครับ สวัสดีครับคุณพ่อสุรศักดิ์ครับผมอยากจะทำความรู้จักคุณพ่อหน่อยคุณพ่อเป็นใครมาจากไหนถึงได้เริ่มต้นในการทำพิธีในวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ ดั้งเดิมเลยพ่อเป็นคนจังหวัดพิจิตร
ครับ
นะครับแล้วก็มาได้ภรรยาอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่
อ๋อ
ก็เลยมาเปิดธุรกิจทำแหนมส่ง
ครับ
ขายส่งนี่แหละ
ครับ
แล้วพอดีคุณพ่อ ของพ่อเนี่ยมาอยู่ที่บ้านนี้มาซื้อที่ดินที่นี่
อืม
พ่อก็ผ่านไปผ่านมาก็เห็นอยู่ตลอด
ครับ
ครับก็เลยเกิดการศรัทธา
อืม
ก็เลยอยากบูรณะให้เกิดความสวยงาม
ครับ
ครับในพระพุทธ
ครับผม
ศาสนา
ในตอนแรกเนี่ยคุณพ่อมาเห็นองค์พระก่อนใช่ไหม
ครับเห็นออกก่อน
ตอนนั้นรู้สึกไงครับ
ก็หดหู่ใจเพราะว่าเขาทำแล้วไม่สมบูรณ์
อ๋อ
แบบสีไม่ได้ลงแล้วก็จะทำให้ปูนเนี่ยเสี
ครับ
ยของไปพูดง่ายๆ
ครับ
นะฮะ ก็เลย มาเมื่อเดือนพฤษภานี่แหละ พ่อก็เลยเข้ามาหาพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์ครับทำไมไม่ ทาสีองค์พญานาคกับองค์พระพุทธ
อืม
พ่อก็ได้ถามท่านเนาะ
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่า รออีกสักหน่อยจะมีเจ้าภาพมาทาให้ ท่านบอกมาอย่างนี้
รออีกสักหน่อยจะมีเจ้าภาพมาทาให้ ซึ่งท่านหมายถึงคุณพ่อหรือเปล่า
พ่อก็ ท่านก็ไม่
ไม่ได้บอก
ได้บอกพ่อก็เลยเอ่ยปากขึ้นมาว่า
อืม
ผมอยากทาจะได้ไหม
อ๋อ
ท่านก็เลยว่าได้ พ่อก็เลยเกิดก็เลยทำขึ้นมาเองเลย
อืม ครับ
ตั้งใจทำขึ้นมากับแม่สองคนทำขึ้นมาเลย
ครับ อันนี้เป็นความตั้งใจที่นานหรือยังคุณพ่อ
ก็มีความคิดตอนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็น
ก็หลายปีมาละ
ก็ประมาณ2 ปี
2 ปี
2 ปี
นะครับ จนมาถึงวันนี้ก็มีพิธีเกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
คุณพ่อเตรียมงานมานานหรือยัง
พูดจริงๆเลยไม่ได้เตรียมงานเลยมีความตั้งใจทำปุ๊บทำเลยแล้วก็โดยบังเอิญทั้งสิ้น
อืม ครับ
ก็ไปได้ช่าง ลูกซื้อเป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยมาโดยบังเอิญ
อ่า ครับ
ก็มาทำแล้วก็สื่อกันมาเอง
โอ้โห ได้ช่างที่มีฝีมือแล้วก็ออกมา
ครับ
เรียกว่าเหมือนกับมีชีวิตจริงๆ
ครับ
ครับ
ก็อยากให้เป็นที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้คนได้มากราบไหว้
อืม
ขอพรกัน
ครับ
เพื่อจะบูรณะให้อยู่กับคู่ให้ศาสนาอยู่คู่กับสังคมไทยไปนานๆ
ครับเมื่อได้เห็นภาพของพิธีกรรมในวันนี้เห็น เรียกว่า คนที่เข้ามาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายแล้วมีความสุขที่ได้มาร่วมงานวันนี้พ่อรู้สึกไง
ก็เป็นอันเป็นปลื้มใจเหมือนกันนะ ทั้งบรรยากาศก็เป็นใจไม่ร้อนไม่อะไรมีฝนโปรยปลายนิดหน่อย
ครับ อืม
ญาติบุญก็มาจากทางไกลๆ
ครับ
กรุงเทพก็มี
โอ้
มุกดาหารก็มี
ครับ
สุพรรณก็มีมา
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เพราะงานนี้เฉพาะเข้ามาโดยบังเอิญแล้วทุกคนไม่ได้เชิญไม่ได้ออกการ์ดเชิญอะไรทั้งสิ้น
อืม ครับครับ
มาเองเลย นะ
อืม
อย่างก็ที่มาลามเปิดแม่พระธรณีอะไรเนี่ยเขาก็มาด้วยแรงศรัทธา
ครับ ครับ
ครับ
พอพ่อได้มาเห็นองค์จริงแล้วนะครับหลังจากที่งานแล้วเสร็จทุกอย่างก่อนที่จะมีพิธีวันนี้คุณพ่อรู้สึก โอ้โหเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการแล้วก็ตั้งใจไหมครับ
ครับเป็นไปตามนั้นเลย
ครับ
ครับเป็นไปตามที่ตั้งใจ
อืม แล้วรายละเอียดเยอะมากนะพ่อนะ
ไม่ ครับเยอะมากฮะ เลยเยอะมากก็ยังเหมือนกับมีอะไรดลจิตดลใจให้ทำได้ออกมาได้สวยอย่างนี้
โอ้โห อืม ครับครับอ่ะอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านไหม
ครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้และไกลนะฮะ ทั้งที่อยู่ใกล้อำเภอใกล้เคียงเนี่ยก็ ลองมาสัมผัส ลองมากราบสักการะบูชาก็ขอพรดู ท่านจะรู้ว่ามหัศจรรย์
อืม
ครับ
ครับ
ก็ฝากเท่านี้
อ่า ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พุทโธธัมโมสังโฆอายุวโนสุขังพลังอ้าวเจริญเจริญ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
อยากทราบถึงความสำคัญของประเพณี เรียกว่าพิธีกรรมนะครับ
พิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนา
ในการเบิกเนตร ครับ วันนี้
ถามว่าสำคัญไหมตรงนี้มันจะสำคัญในส่วนสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของณสถานที่นี้หรือในส่วนของคำชะโนดหรือในส่วนของต่างประเทศอย่างสป.ลาวคือวิธีกรรมอันนี้ก็ต้องเกิดขึ้น
ครับ อืม
หนึ่งก็จะดูว่าในส่วนตรงวิธีกรรมตรงนั้นในส่วนของแรงศรัทธา
ครับ
มีมากขนาดไหนการที่เราจะสร้างในส่วนของพระพุทธรูป และแต่ละปางแล้วก็สร้างพญานาคแต่ละองค์
ครับ
แต่ละที่ตรงนั้นล่ะเราจะมองว่าในส่วนตรงนั้นในส่วนของบุญบารมี ขนาดไหน
ครับ
ก็ต้องดูกันที่ตรงนั้น
ครับ
เพราะว่าวิธีกรรมตรงนี้หนึ่งในส่วนของพราหมณ์ก็ต้องเป็นพราหมณ์ที่จริงๆ
อืม
เพราะพราหมณ์ที่มาทำพิธีผลตรงนี้ก็จะมีใบประกาศในส่วนของพราหมณ์ถูกต้องตามกฎหมายเพราะพราหมณ์ผู้นี้
อืม ครับ
จะมาจากที่คำชะโนดก็จะไปทำพิธี ในส่วนต่างประเทศก็จะไปทำพิธี
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างพิธีกรรมตรงนี้จะสำเร็จได้หนึ่งต้องนิมนต์พระสงฆ์อย่างน้อย30รูป
ครับ
ขึ้นไปตรงนั้นก็จะสามารถจะเปิดเนตร
ครับ
ในส่วนของปู่พญานาคหรือพระพุทธรูป
ครับ
ในส่วนของณสถานที่นั้นๆ
ครับ
ถามว่าสำคัญไหมสำคัญมาก
ครับ
เหมือนกับเรายกตัวอย่างอย่างเราจะเข้าบ้าน ถ้าเราไม่เปิดประตูยังไงก็เข้าไม่ได้เพราะตรงนี้ก็คือมันก็เป็นโจทย์ที่ไม่ยาก
อืม ครับ
แต่ก็ต้องตองดูว่าเราจะทำสิ่งตรงนั้นมันถูกต้องไหม
อืม
ตามประเพณีตามพระพุทธศาสนาไหมจะมีในส่วนตรงนั้นเพราะในส่วนประวัติของนาคจริงๆสมัยพุทธกาลนาคถึงจะเป็นในส่วนของสัตว์เดรัจฉาน
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้บวชกับพระพุทธศาสนาแต่นาคก็หนึ่งขอเฝ้า ประตูโบสถ์ขอเฝ้าในส่วนประตูทางเข้าวัด
อืม
ขอเฝ้าในส่วนของศาลา
ครับ
นี่คือในส่วนของบุญบารมี
ขอรับใช้พระพุทธศาสนาเท่าที่ตัวเองทำได้
ในส่วนของนาค ใช่ขอรับ ใช่
ครับ
ถึงจะไม่ได้เกิดชั่วกับชั่วกันตรงนั้น ก็ยอมแต่ขออยู่คู่พระพุทธศาสนา
อืม ครับ
ในการบวชถึงทุกที่ก็ต้องมีการเข้านาคก่อน
ครับ
นี่ก็คือที่มาในส่วนของ ในการ เปิดเนตรในส่วนของพญานาค
ครับ อืม
ก็พิธีกรรมนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าพระอาจารย์ก็ได้ นิมิต คือแต่ก่อนพอสร้างเสร็จ ตรงนี้จะเป็นส่วนศิลปินแห่งชาติที่มาปั้นรูปพญานาค
ครับ ครับ
คือไม่ทราบชื่อท่านเลยว่าคือสามองค์ท่านชื่ออะไร
อืม
ไม่ทราบแต่พออยู่ที่นี่ปีนี้เป็นปีพรรษาที่ 3แล้วท่านก็บอกว่าองค์ที่เราหันหน้าไปหาท่านอยู่ขวามือก็คือจะปู่ศรีตัด
ไม่ทราบ ครับ
นาคราชเดชเตโชชัย
ครับ
องค์นี้ ท่านบอกหมดว่าเขี้ยวสีอะไรเกล็ดสีอะไรท่านบอกว่าท่านมาจาก
โอ้
ธาตุหลวงสป.ลาวนครหลวงเวียงจันทร์
อืม
ท่านจะขอมาสร้างบุญสร้างบารมีที่นี่
ครับ
มาตามคำสั่งของปู่ศรีสุโธนาคราช
อืม
ส่วนองค์ซ้ายมือถ้าเราหันหน้าไปตรงนั้นจะเป็นปู่พุทธชงสตนาคราช
ครับ ครับ
ตรงนั้นจะมาจากในส่วนของวังนาคีจังหวัดอุบลราชธานีที่แม่น้ำมูล ตรงนั้นก็มาตามพระดำริของปู่มุจลิน
อืม
ในส่วนตรงนั้นท่านบอกว่าหนึ่ง ถ้าจะบวงสรวงสำเร็จ สิ่งที่จะเตรียมก็คือเครื่องบรรณาการผลไม้9อย่าง ผ้าไตรขัน9 4ไตร แล้วก็ผ้าขาวทั้งหมด9วาให้พระอาจารย์ เป็นองค์ที่วัดอวาเท่านั้นแล้วองค์อื่นไม่ต้องเพราะว่าพระอาจารย์
ครับ ครับ
รักษาการอยู่ที่นี่ก็ต้องเป็นพระอาจารย์องค์เดียวแล้วบุคคลอื่นไม่สามารถที่จะมาวัดได้ถ้าวัด
อืม
ท่าน ไม่ขอรับส่วนตรงนั้น
ครับ อืม
นี่คือพิธีกรรม
ครับผม
ของในส่วนของทางพระพุทธศาสนา
ครับ
จะมีในส่วนของพุทธศาสนาจะทางในส่วนของพระสงฆ์จะในทางส่วนของพราหมณ์ ตรงนั้น
อืม
มาด้วยอย่างที่โยมเห็นที่เป่า
ครับ
เป่าเขาเรียกเป่าสัง
ครับ
ตรงนั้นมาจากสำนักพระราชวังมายังไงพระอาจารย์ก็ไม่ทราบ
อืม อืม
แล้วมาเอง
ครับ
แล้วก็ก่อนจะบวงสรวงท่านก็บอกว่าวันนั้นอากาศจะดีมากฝนจะไม่ตก
อืม ซึ่งก็เป็นจริง
ก็เป็นจริง
ครับ
วันที่คืนที่ยกพญานาค ลูก ที่ทำเป็นบายสีออกมา
ครับ
อาจจะเป็นพระจันทร์ทรงกฎ ช่วงประมาณ4
อ๋อ
ทุ่ม
ครับ
ซึ่งไม่เคยมีซึ่งไม่เคยเกิดขึ้น
อื ม
แล้วก็มีสายฝนปล่อยๆลงมา
ครับ
โยมที่นี่ก็โมทนากันนี่คือในส่วนของความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาหรือในของความเชื่อในส่วนของ
อืม ครับ
ประชาชนทั่วไปหรือในส่วนของญาติโยม
ครับ
ทั่วไปถามว่าพิธีกรรมนี้ศักดิ์สิทธิ์ไหม
ครับ
ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล
อืม
เพราะว่าจะไปบังคับว่าต้องมานะศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล
ครับ
ในส่วนของตรงนั้น
ครับก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธา
ครับ
ในส่วนของปู่พญานาค
ครับ ครับผม
ในส่วนตรงนั้น
และสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาที่วัดแห่งนี้อยากจะมาบูชาอยากจะมากราบไหว้รวมถึงอยากจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำยังไงได้บ้างครับอาจารย์
ก็ในส่วนตรงนี้ก็ถ้าจะเดินทางมาก็ในส่วนของวัดก็จะห่างจากอำเภอมัญจาคีรีที่7 กิโล
ครับ
แล้วห่างจากอำเภอชนบทนี่7 กิโล
ครับ
ถ้ามาจากอำเภอมัญจาคีรี จะยังไม่ได้ข้ามสะพานแม่น้ำชีก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
อ๋อยังไม่ข้าม ครับ
ถ้ามาจากอำเภอชนบท พอข้ามสะพานแม่น้ำชีเสร็จก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลย
ครับ
วัดจะอยู่ห่างจากในส่วนของปากทางบ้านโจทย์มาที่นี่ก็ประมาณสัก2 กิโลกว่า
ครับ
เพราะมาถึงปุ๊บก็จะเห็นวัดทันทีเลย
ครับ
จะเป็นวัดป่าสวรรค์คงคาราม
ครับ
ในส่วนตรงนั้นเพราะว่าถ้าเข้าไปใน Google ก็ไปเสิร์ชดูก็จะมีหมุดปักให้ตรงนั้นอยู่
อยากให้พระอาจารย์นะครับได้ฝากถึงประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับถ้าหากว่าอยากจะ เรียกว่าทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับประเทศไทยต่อไป สามารถปฏิบัติได้อย่างไรบ้างครับ
สามารถปฏิบัติได้ยังไงหนึ่งสามารถปฏิบัติได้ไงถ้าจะทนุบำรุงกับพระพุทธศาสนาหนึ่งต้องดูว่าความเป็นอยู่ของเราเนี่ย เราพร้อมหรือยัง
ครับ
ถ้าเราจะสร้างทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างเป็นศาลาหรือเป็นกุฏิ ถ้าเรายังไม่พร้อม
ครับ
พระอาจารย์ก็ไม่แนะนำ
อืม
แต่ถ้าเราพร้อมเราทำแล้วเราไม่ขัดสน
ครับ
ถ้าเราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนอันนั้นทำได้
ดูกำลังเป็นหลักใช่ไหมครับ
ดูกำลังเป็นหลัก
ครับ
ในส่วนตรงนั้นถ้าเราไม่มีจริงๆอยากจะทำมีบาทหนึ่ง
ครับ
2 บาทตรงนั้นก็เป็นบุญ
ครับ
ถ้าจะทำจริงๆขอให้ทุกอย่างออกมาจากใจ
ครับ
ตรงนั้นจะเกิดอานิสงส์เกิดบุญมากกว่าแต่ถ้าเราทำเราเดือดร้อน
แล้วทำได้หลายรูปแบบนะครับ
ก็อย่าทำ
ครับแล้วทำได้หลายรูปแบบด้วยใช่ไหมครับ
ทำได้หลายรูปแบบ
ครับ
จะทำที่วัดนี้ก็ได้หรือที่วัดอื่นก็ได้ที่วัดที่กันดาร
ครับ ครับ
หรือจะทำตามมูลนิธิต่างๆตามศูนย์ต่างๆที่เราพร้อม
ครับ
จิตเราน้อมไปที่ตรงนั้นมันก็เป็นบุญเหมือนกันเพราะทุกอย่างมันจะอยู่ที่ใจ
ครับ ครับ
ไม่อยู่ที่ว่าจะต้องเป็นวัดนะ
ครับ
อยู่ที่ใจ
ครับ
ทางนั้นเลย ในส่วนตรงนั้น
สาธุครับ เห็นผลงานแล้วยิ่งอยากเข้ามาดูใกล้ๆนะครับแล้วก็วันนี้เป็นพี่ต้นนะครับที่พามาชมนะครับผลงานการลงสีของพี่ต้นเองด้วยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับต้องบอกว่าช่างปั้นกับช่างลงสีคนละชุดกัน
ใช่ครับ
นะครับการปั้นเนี่ยเขาปั้นไว้นานแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า โดยประมาณ2-3 ปีได้ครับประมาณ3
2-3 ปีได้
ปีกว่าได้
ครับทีนี้โจทย์ที่พี่ต้นได้รับมาคืออะไรกับ องค์พระพุทธโคดมรวมไปถึงพญานาคครับ
คือโจทย์เนี่ยคือพระอาจารย์ท่านเป็นคนกำหนดให้เลยว่าเพราะเป็นสีนี้นะ
ครับ ครับ
ตรงนั้นเป็นสีนี้นะองค์นี้องค์นี้เป็นสีนี้นะ เราก็ บวกจินตนาการ
อ๋อ
ของเราเองคืออย่างสมมุติว่าเป็นสีแดงอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่ให้มันแดงจ๋าเราก็มีน้ำหนักมีรายละเอียดมีวอลลุ่มในตัวของใช่ครับ
มีเฉดสี
เราให้ไม่ให้มัน แดงดื้อๆอะไรประมาณนี้ครับคือ
ครับครับครับ องค์ไหนที่พี่ต้นลงมือก่อน
นั่นเป็นองค์กลางครับ
องค์ตรงกลางนะครับ
ครับผม
องค์ตรงกลางโจทย์ที่ได้คืออะไรนะฮะ
โจทย์ที่ได้คือองค์ท่านเป็นสีทองครับ
ครับ
ตรงท้องเป็นสีเทา
ครับ
แค่นี้เองครับ ที่เหลือก็เป็นจินตนาการที่
เป็นจินตนาการ
ครับที่เราบวกกับเรื่องของศิลปะ
ครับ
มาผนวกให้มันออกมาได้สวยงาม
ครับ
<coughs> น่าเกรงขาม
เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมไหมเอ๊ะแล้ว
อ๋อเยอะเลยครับ
เหรอฮะยังไงบ้างอะพี่
ก็เราก็ดูจากผลงาน ต่างๆตามวัดทั่วประเทศ
ครับ
เราก็เอามา บวกผนวกกัน
ซึ่งก็ต้องบอกว่าพี่ต้นเนี่ยก็ทำงานตามวัดอยู่ต่างๆอยู่แล้วก็คือเป็นจิตรกรที่ไป
ใช่ครับ
เรียกว่าฝากผลงานไว้ตามฝาผนังต่างๆในโบสถ์ในอะไรนะครับก็เรียกว่าอยู่ในสายยังอยู่ในสายที่สามารถทำได้
ใช่ครับผม อ่าครับ
นะ
ถ้ามีบุญก็คง <laughs> โอเค
<laughs> ในสายของพุทธศาสนา
ครับผม
ครับก็เลยต่อยอดมาถึงงานนี้ มีโจทย์แค่นั้นเองแค่2อย่าง
ใช่ครับ
ที่เหลือจินตนาการกับการค้นคว้า
ใช่ครับ
นะฮะแล้วใช้เวลานานขนาดไหนกับองค์กลางครับ
อ่าตอนแรกทีมงานก็ตีระยะเวลาคร่าวๆไว้ประมาณ1 เดือนครับ
1 เดือน
1 เดือน คราวนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนพอดี
อ๋อ
แต่บังเอิญว่าฝนไม่ตกสักวันเลย
ครับ
แดดเปรี้ยงๆเลยครับ
เหมือนเป็นใจให้เราทำงาน
ใช่เป็นใจมากเราก็ทำได้ทั้งวันมันก็งานก็เร็วขึ้น
อ๋อ
เสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ2 อาทิตย์
ครับ
ครับ
เฉพาะองค์นี้
ก็ เอาทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย 2 อาทิตย์
ครับ ครับ
โอ้โห นะฮะ อันนี้เนี่ยนะครับรายละเอียดถ้าเห็น ใกล้ๆจริงๆจะเห็นว่าเป็นเกล็ดเป็นอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้องลงสีด้วย
ครับ
นะฮะ มีหลักมีเทคนิคอะไรที่จะแนะนำไหมครับสำหรับศิลปินคนรุ่นหลังว่าอยากจะทำงานแบบเนี้ย ถ้าเป็นงานลักษณะเนี้ย
อ่า งานลักษณะนี้คือจริงๆแล้วหนึ่งเลยคือประสบการณ์ครับประสบการณ์เรารู้ว่าพื้นผิวแบบนี้ควรใช้สีลักษณะยังไงควรใช้เครื่องมือแบบไหน
ครับ ครับ
ซึ่งส่วนมากงานของผมทั้งหมดตรงเนี้ยจะเป็นงานพ่นซะส่วนใหญ่
เป็นพ่นเขาเรียกสีอะไรฮะ
ครับ ใช้กาพ่นก็เป็นสีมุกที่ส่วนมากเขาใช้กันในวัด
สีมุก อืม
ทั่วไปครับ
อืม
แต่ก็เป็นเกรดพิเศษหน่อย
อืม
มันจะคงทน
ครับ แล้วองค์พุทธโคดมล่ะครับ
ก็ เหมือนกันครับ
ครับ มีความยากง่ายยังไงกับองค์พระพุทธโคดม
องค์พระ
ครับ
ท่านนี่คือโจทย์มาก็คือตอนแรกเลยคือ อยากให้เป็นสีขาว
อืม
อยากให้เป็นสีขาวล้วนหมดเลยให้
ครับ
ขาวสว่าง
ครับ
แต่แล้วทีเนี้ยผมก็เลยแนะนำไปว่าอ๋อถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเหมือนโดดออกมาจาก ทั้งหมดเกินไปเหมือนมันโดดจากเพื่อนอะไรถ้าเป็น
อ่า ครับครับ
ทางศิลปะก็เหมือนมันจะเด้งออกมาไม่ใช่ใช่
ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน อืม
ก็เลยแนะนำไปว่าน่าจะเป็นสีจีวรสีนี้นะ
ครับ อ่า
ก็ออกมาเป็นสีนี้
ครับ
ซึ่งพอทำออกมาก็ สีโดยรวมก็จะแมทกัน
แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ว่ายังคงเป็นสีขาวที่นำมาอยู่
ครับผม ครับผม
ครับแต่เราก็ปรับโทนนิดหน่อย
ใช่
นะฮะ สำหรับองค์ที่2ครับที่เป็นผลงานของพี่ต้นนะครับองค์ไหนครับ
องค์นี้ครับองค์
ฝั่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะครับ องค์นี้นะครับ โอ้รายละเอียดจะเยอะขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะ ความยากอยู่ตรงไหนครับ
โจทย์ขององค์นี้เลยคือสีของลำตัว
ครับ
พระอาจารย์บอกว่าเป็นสีเหมือนเกล็ดของปลาตะเพียน ที่มันจะออกแบบวาวๆจะเป็นสีเงินๆวาวๆมี
เงิน
เหลื่อมสีเหมือนแบบ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ประมาณนี้ครับที่ท่านบอก
อืม คล้ายๆเกล็ดปลาตะเพียน
ใช่ครับ
ครับ
เกล็ดจะวาวๆ
ครับพอเราเริ่มลงสีเรามีการแบบว่า ถามพระอาจารย์เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นระยะระยะไหมครับ เหมือนกับว่าพอมาทำถึงตรงนี้ละสีประมาณนี้โอเคไหมหรือว่าเราทำมาทั้งหมดเลยแล้วส่งทีเดียว
คือ ก็มีครับแต่ว่าพระอาจารย์แทบไม่ติ
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนเวลาเราทำไปท่านก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอด
อืมคือเราทำตรงนี้เลยใช่ไหมครับไซต์งานเราอยู่ตรงนี้เลย
ท่านก็บอกใช่ใช่ครับ ใช่ครับพักที่นี่
โอเค อืม
เสร็จแล้วก็ท่านก็เดินผ่านไปผ่านมาตลอดแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยเหมือนที่คิดไว้เลย
เหมือนที่คิดเลย
ครับ
แบบนี้เลย
ครับ
ครับ นี่ <coughs> ถ้าเกิดว่าเราดูในรายละเอียดนะฮะก็จะมีความเงา
ครับ
มีเงา มีแสงเงาอะไรต่างๆ
ครับ
เกล็ดแต่ละเกล็ดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสีเดียวกันไปหมด
ใช่ใช่ครับ
จะมีการไล่สี
ใช่ครับ
นะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของท้องหรือว่า
ท้องนี่ก็คือโจทย์ก็คือสีแดงอย่างเดียวเลย
ขึ้นมาถึงเศียรเหรอครับ สีแดงอย่างเดียวเลย
ครับ สีแดงที่คราวนี้
แต่ตอนนี้เรามีทองมีสีเหลืองก็มา
ใช่ในรายละเอียดของงานปั้นที่เขาทำไว้เนี่ยค่อนข้างละเอียดเยอะ
ครับ ครับ อ๋อ
คราวนี้มันมี พื้นผิวที่มันต่างระดับกันเราก็ สีแดงขอให้มองรวมแล้วเป็นสีแดง
อ่าครับ
เสร็จแล้วเราก็สามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมตกแต่งนู่นนี่นั่นเข้าไปได้
ครับ
มันก็ออกมา จริงๆอ่ะผมไม่ได้มีแบบอะไรเลย
อือฮึ
คือในหัวมันออกมายังไงก็ใส่เข้าไปอย่างนั้น
อือฮึ อืมจินตนาการ
ใช่จินตนาการล้วนๆครับ
จินตนาการถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์จินตนาการเท่าไหร่ค้นคว้าเท่าไหร่ฮะ
จินตนาการนี่โอ้เกินครึ่งครับ
เกินครึ่งเลย <laughs> โอ้โห
ครับ ค้นคว้านี่ก็อยู่ประมาณ30
ครับ แล้วก็มีเพชรพญานาคด้วย
ครับ
สีของแม้แต่เพชรพญานาคนี่ก็เราต้องลงเองไหมครับ
จริงๆจริงๆคนที่ทำงานปั้นไว้ก่อนหน้านี้เขาแปะไว้แล้ว
อ๋อ
แปะ
มีสีมาด้วยแล้ว
สีก็
อ๋ออ๋อ
มีมาแล้วคราวนี้ มันเกิดความบังเอิญอย่างหนึ่งคือตอนที่ผมลงสีเนี่ยก็คือแบบเราต้องกั้นด้วยกระดาษกาวแต่เราลืมไปแล้วว่ามันเป็นสีอะไร
ครับ อืม
แต่พอแกะออกมามันดันแมทกันหมดเลย
ตรงกันหมด
ครับ
อื
อย่างองค์สีแดงก็เป็นท้องสีแดงองค์สี
ม ครับ
ดำนี่ก็เป็นท้องสี
ครับ ส่วนนี้ก็คงเป็นองค์ที่3
ครับ
องค์ที่3นะครับที่ทำสุดท้ายเลยนะครับ องค์นี้จะเป็นสีน้ำเงินนำมา
ครับ
ครับ
<coughs> ก็คือ
ก็แน่นอนว่า
องค์นี้โจทย์คือเป็นสีเข้ม
สีเข้ม
สีเข้มเกือบดำ
อืม
แต่ในจินตนาการของผมคือท่านแบบ น่าจะออกมาในรูปแบบที่เป็นสีแบบดูแล้วเข้ม
อืม
ขึงขึม
น่าเกรงขาม
น่าเกรงขาม
อืม
ก็เลย จริงๆอ่ะสีดำมีฮะแต่เราเหลื่อมด้วยสีม่วงสีฟ้าสี
ครับ
ที่ให้แบบโดนแสงแล้วมันเกิดความวาวความ
อืม นะฮะ
เหมือนองค์นั้นจะดู สุขุม
ครับ
องค์นี้จะเป็นเข่งขรึม
อืม
แบบมีหน้าเกรงขามอย่างเงี้ยโจทย์
ครับ อืมจะมีบุคลิกของท่านอยู่
ใช่ครับ
นะครับในผลงานนี้เอาละโดยรวมแล้วครับพี่ต้นครับ
ครับผม
ในผลงานที่ได้ทำทั้งหมดนี้ พอใจกับผลงานตัวเองขนาดไหนแล้วรู้สึกยังไงที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมครั้งนี้
จริงๆ ถามว่าพอใจกับผลงานแค่ไหนพอใจครับพอใจในระดับที่แบบดีเลย
ครับ อือฮึ
เพราะว่าหนึ่ง เรา ทำงานด้วยความตั้งใจทุกที่ครับ
ครับ
ที่รับงานก็เต็มที่ทุกงาน เห็นผลงานแล้วก็เห็นชาวบ้าน ให้คำชื่นชมมาก็เราก็ยินดีแบบ
อ่า
เขาว่าเรียกว่า
เป็นน้ำหล่อเลี้ยงใจเนาะ
ปล่อยตื้น ใช่ใช่ครับ
อืม เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจเรา
ส่วน อะไรนะครับอีกอันหนึ่ง
เรื่องของการเป็นส่วนร่วมในพิธีกรรมวันนี้
อ๋อ
ครับผม
คือรู้สึกเป็นเกียรติครับคือเป็นช่างบ้านๆคนหนึ่งที่
ครับ
ได้แบบมาถ่ายทอดผลงานเพื่อให้ลูกหลาน ลูกต่อๆไปได้เห็น
อืม
เราก็ภูมิใจที่มีส่วนในการสืบทอด
ครับ
พุทธศาสนา
ครับ
ของไทยเราครับ
การเป็นช่างศิลป์ในด้านของพระพุทธศาสนาเนี่ยต่างจากช่างศิลป์ในด้านอื่นๆยังไงครับพี่
ถามว่าต่างกันยังไงผมว่าต่างกันตรงที่
ครับ
เจตนา
อืม
แล้วก็บวกกับสถานที่ที่เราเข้าไปสร้างผลงาน
อ๋อ
คืออย่างที่ผมทำเนี่ยใช่มันก็อยู่ในสถานที่ที่เป็นบริเวณของ
อย่างผลงานนี้ครับ อืม
เขตวัดเขตพุทธ
พุทธศาส
ใช่ใช่
ศาสนสถาน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ <coughs> อย่างเนี้ยเราก็เป็นงานที่แบบเหมือน ผู้คนเข้ามาเคารพบูชาเราก็ทำด้วยความที่แบบ
อือฮึ
ให้เกียรติสถานที่ด้วย
ครับ
ส่วนงานศิลปะเราก็ทำแบบด้วยที่ทำ ในสตูดิโอหรือว่า
อืม
อะไรของศิลปินเนี่ยเราก็
ครับ
ทำด้วย จิต จากข้างในเราก็ใส่ออกมาเป็นงานของเรา
อืม ครับ
ผมว่า ต่างกันตรงนิดเดียวครับไม่เยอะ
อา ก็คือเจตนาวัตถุประสงค์เนี่ยเนาะว่าเราอยากจะสื่อสารอะไรออกไป
ใช่ใช่ครับ ครับผม
การให้เกียรติต่างๆนะครับแต่ว่า
ครับ
โดยเนื้อของความเป็นศิลปินแล้วยังไงก็ต้องมาจากจิตวิญญาณ
ใช่ครับ
ก็ต้องมาจากความรับผิดชอบของงานของตัวเอง
ใช่ครับ
ที่อยากทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับ
เหมือนกันทุกชิ้น
ใช่ใช่ครับ
นะครับ สุดท้ายนี้ครับถ้า ใครสนใจที่เรียกว่าอยากจะให้พี่ต้นนะครับได้ไปดูแลงานศิลป์ให้หน่อยนะติดต่อได้ยังไงอะไรยังไงครับ
ติดต่อผ่าน เบอร์โทรก็ได้ครับ 062-551-6647
ครับ ครับ
หรือว่าทางเพจ Facebook สายศิลป์แกลเลอรี่แอนด์แทททูครับ
ครับ ครับผม สายศิลป์พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเลยได้เลยครับ
ภาษาไทยได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคภาษาไทยได้เลยพิมพ์ว่าสายศิลป์
สายศิลป์แกลเลอรี่แอนด์แทททู
ครับผมเอาละครับขอบคุณพี่ต้นมากๆนะครับได้ความรู้มากๆเลยวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆวันนี้แล้วนะครับครั้งหน้าจะพาไปชมเรื่องอะไรที่ดีๆในเมืองไทยต้องติดตามนะครับวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ